หลายๆ คนคงเคยได้ยินอาณาจักร Marvel ซึ่งเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จในการผลิตภาพยนตร์แนว Superhero หากแต่ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ อาณาจักร Marvel เกือบล่มสลายมาแล้ว ด้วยการขาดทุนจนเกือบล้มละลาย แต่แล้วก็มีฮีโร่มาช่วยให้รอดจากการล้มละลายได้ และวันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวของอาณาจักร Marvel กัน ก่อนอื่นหากชอบช่องของเราช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมาอีกนะคะ ค่าย Marvel หรือ Marvel Studios ถือเป็นค่ายหนังที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดค่ายหนึ่งของโลก และจนถึงตอนนี้ก็มีหนังใหม่ๆของค่ายที่สร้างรายได้ออกฉายอย่างต่อเนื่องตลอดทุกปี แต่ถ้าหากเราย้อนกลับไปเมื่อปีคริสตศักราช 1996 ซึ่ง Marvel ในตอนนั้นคือ Marvel Comics ซึ่งเป็นสำนักพิมพ์ที่ตั้งขึ้นเมื่อปี 1961 ในปีนั้น Marvel Comics ประสบกับภาวะล้มละลายในช่วงที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย และในระหว่างที่ต้องฟื้นฟูกิจการอยู่นั้น ทาง Marvel Comics ก็ได้ร่วมกับบริษัท Toy Biz บริษัทของเล่น และเปลี่ยนโมเดลธุรกิจจากการผลิตมาเป็นการขายลิขสิทธิ์ Superhero แทน เพื่อลดต้นทุนและค่าใช้จ่ายของบริษัท ต่อมา Marvel พยายามหาตลาดใหม่ จึงได้ก่อตั้ง Marvel Studios โดยเริ่มแรกนั้น Marvel ได้ขายแค่แพ็กเกจให้กับบริษัทอื่นๆ โดยในแพ็กเกจนั้นจะมีการจัดทำบท หานักแสดง และผู้กำกับ เพื่อให้บริษัทที่ซื้อแพ็กเกจนั้นนำไปสร้างหนัง ไม่ว่าจะเป็นการขาย Spider-Man ให้กับ Sony Pictures Blade ของ New Line Cinema X-Men ของ 20th Century Fox Spider-Man ของ Sony Ghost Rider ของ Columbia Pictures และ Hulk ของ Universal Studio เป็นต้น และดึง Stan Lee บิดาของตัวละครเหล่านี้เข้ามาดูแลงานส่วนนี้โดยเฉพาะ แต่ถึงแม้จะมีการปรับตัวไปแล้ว แต่ส่วนแบ่งของรายได้ที่ Marvel ได้รับจากการให้สิทธิ์ character ในภาพยนตร์กลับทำกำไรได้น้อยมาก ทาง Marvel จึงได้เกิดความคิดที่อยากจะก่อตั้งบริษัทผลิตภาพยนตร์เป็นของตัวเอง โดยเริ่มจากการนำลิขสิทธิ์ character ตัวละครทอและกัปตันอเมริกา ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วในระดับหนึ่ง ไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันกับสถาบันการเงิน Merrill Lynch เพื่อแลกกับเงินทุน 525 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา สำหรับใช้เป็นงบประมาณในการวางแผนสร้างภาพยนตร์ 10 เรื่องของทางค่าย ภายในระยะเวลา 7 ปี โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าหากบริษัทขาดทุน สิทธิ์ใน character ของตัวละครทั้งสองตัวนี้ก็จะตกเป็นของสถาบันการเงินทันที ซึ่งพอมาถึงจุดนั้น ในขณะที่ค่ายได้ให้สิทธิ์หลาย ๆ ตัวไปอยู่กับสตูดิโออื่น ๆ แทบจะหมดแล้ว Marvel จึงต้องทำการเสี่ยงอีกครั้งหนึ่ง โดยการหยิบตัวละคร Iron Man ตัวละครฮีโร่ที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงนัก มาสร้างเป็นภาพยนตร์ และนี่ถือเป็นการเริ่มต้นโปรเจกต์หนังเรื่องแรก ด้วยทุนสร้าง 140 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา และเป็นการวางเดิมพันของบริษัทด้วย และปรากฏว่าตัวหนังสามารถทำรายได้ได้มากถึง 585 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือว่ามากกว่าเงินทุนจำนวน 525 ล้านเหรียญที่กู้ยืมมาเสียอีก และนี่ทำให้ Iron Man ได้กลายเป็นฮีโร่ทั้งในจอและนอกจอสำหรับอาณาจักร Marvel เพราะเขาคือผู้กอบกู้ Marvel ไม่ให้ล้มละลายนั่นเอง หลังจากนั้น Marvel Studio ก็ได้ค่อยๆไต่ระดับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วยหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญ และสิ่งที่ทำให้ Superhero ของค่าย Marvel นั้นแตกต่างจากฮีโร่ที่ผ่านมาก็คือ การนำเสนอภาพของฮีโร่ที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% นัก ไม่ว่าจะเป็นตัวบรูซแบนเนอร์ที่จะกลายร่างเป็นฮักได้ ก็ต่อเมื่อมีความโกรธเข้ามา หรือแม้แต่ตัว Iron Man เองที่มี character ออกแนวสีเทาๆในทุกภาค จนไปถึง Spider-Man โดยในเรื่องนั้นหลังจากที่ Peter Parker ได้รับพลังแมงมุม เขาก็เลือกที่จะไม่หยุดคนที่จะเข้ามาฆ่าเบนผู้เป็นลุงของเขา จนถึงตอนนี้อาณาจักรมาเวลนั้นมีหนังรวมกันมากกว่าถึง 20 เรื่องเข้าไปแล้ว เม็ดเงินที่ได้ตั้งแต่ Iron Man ภาคแรก จนถึงปัจจุบันก็มีรายได้เป็นจำนวนมหาศาล และอีกหนึ่งความฉลาดของ Marvel ก็คือ ทาง Marvel จะมีการต่อยอด Superhero แต่ละตัวให้เชื่อมโยงกัน ทั้งภูมิหลัง ความสัมพันธ์ และประวัติศาสตร์ และเมื่อนำมาร้อยเรียงกัน ก็ทำให้คนที่ติดตามนั้นรู้สึกว่าเราต้องดูให้ครบ หรือกระทั่งการสร้าง Avengers หนังที่รวมตัว Superhero ที่แม้จะมีทุนสร้างสูง แต่กระแสตอบรับที่ดีมาก ก็ทำให้มูลค่าของ Marvel Studio นั้นเพิ่มขึ้นมากไปอีก เรามาดูกันที่การจัดจำหน่ายหนังแต่ละเรื่องของ Marvel โดยในตอนแรกนั้น Marvel ได้จัดตั้งสตูดิโอสร้างหนังก่อน แล้วให้ Paramount ทำการจัดจำหน่ายให้ แต่หลังจากความสำเร็จของ Marvel ทำให้ในปี 2009 ทางดิสนีย์ได้ตัดสินใจเข้าซื้อกิจการ Marvel Studios ด้วยมูลค่า 4,300 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา และหนังเรื่องแรกที่ฉายในชื่อดิสนีย์ก็คือ The Avengers ภาค 1 และทางดิสนีย์ก็ได้ทำการซื้อ Iron Man ภาค 3 คืนมาจาก Paramount อีกด้วย จนในที่สุดตอนนี้ดิสนีย์ก็เป็นเจ้าของ 3 ค่ายยักษ์ นั่นก็คือ Pixar Marvel และ Lucas ซึ่งทำหนังได้อย่างมหาศาล เพื่อที่จะหล่อเลี้ยงบริษัทให้อยู่รอด ในขณะที่หนังของตัวดิสนีย์แท้ๆเองนั้น กลับไม่ค่อยทำเงินได้สักเท่าไหร่ และนี่ก็คือเส้นทางของ Marvel Studio จากความล้มเหลวทางธุรกิจจนเกือบล้มละลาย สู่ความสำเร็จอย่างงดงามจาก Superhero อย่าง Iron Man ขอบคุณที่รับชมและติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เพราะ Storyland มีเรื่องมาเล่า